สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มีข่าวอัปเดตนะคะ ขึ้นฟีดของโซฮูวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ข่าวก็คือจ้าวลี่อิง และหยางมี่นั้นถูกคัดออกนะคะ จากงานประกาศรางวัล Golden Rooster Award ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของข่าวกันนะคะ ที่จีนนั้น โอ้โห จั่วหัวได้แรงกว่านี้อีก เขาบอกว่าหยางมี่นะคะ จ้าวลี่อิงและหยางมี่ถูกคัดออกจากงานประกวดรางวัล Golden Rooster Award โดยแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงนะคะ โอ้โห แรงเข้าไปอีกค่ะ เอาเรามาดูกันนะคะ เนื้อหาข่าวบอกว่างานประกาศรางวัลนะคะ China Golden Rooster Award ค่ะ ครั้งที่ สามสิบแปด ได้ประกาศรายชื่อภาพยนตร์นะคะ ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล โดยมีภาพยนตร์ หก เรื่องด้วยกันค่ะที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลยอดเยี่ยมนะคะ นี้ปีที่แล้วเนี่ยมีภาพยนตร์ดีๆน้อยมากเลย ดังนั้นการคัดเลือก หก เรื่องนี้มาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ข่าววงในเขาว่าอย่างนั้น จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าผมผมก็คือบล็อกเกอร์ที่เขียนนะคะ ถ้าผมเป็นคนตัดสินใจเนี่ยผมคงตัด Detective Chinatown นะคะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ออกไปด้วย ด้วยเหตุนี้เนี่ยผมจึงไม่พูดถึงการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แล้วก็ผู้กำกับ เพราะว่ารางวัลนักแสดงเป็นรางวัลที่ได้รับความสนใจแล้วก็พูดถึงมากที่สุดของรายการนะคะไหวซื่อหยาซ่งเจีย โอ้ยคุณซ่งเจียนี้มาทุกเวทีเลยเนาะ เออ ไหวซื่อหยาซ่งเจียนะคะ หยงเหมย ต้วนอ้าวจ้วน แล้วก็ฉีไห่เผิง ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะ ต้าเผิง จูอี้หลง หลิวเฮาหราน เจ็ค เจ็คสันยีนะคะ แล้วก็หวงเสี่ยวหมิงได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะซ่งเสี่ยวอิง จงฉูซี หวงจื่อฉี เจียงฉินฉิน และคาราหุย ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม และโจเจิ้งเจีย มาร์คเชา ซูเฟิง หยวนซูฮัว แล้วก็เกิ้งเล่อนะคะ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะ ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องในที่นี้ โปรดดูรายชื่อผู้เข้าชิงค่ะ หลังจากการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าไม่มีชื่อของจ้าวลี่อิงและหยางมี่ ทั้งๆที่พวกเธอก็มีผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะ ก็แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ภาพยนตร์ของพวกเธอได้รับความนิยมนะ แล้วก็ตัวของนักแสดงเองก็ได้รับความนิยมมากกว่านักแสดงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในครั้งนี้เสียอีกค่ะ ณ เวลานี้เนี่ยแฟนคลับตัวยงของหยางมี่นะคะ ลาออกไปแล้วจากกลุ่มสื่อสาร แล้วก็ยังคงเป็นกระแสนิยมอยู่นั่นเองนะคะ นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าทีมงานแล้วก็แฟนๆของหยางมี่นั้นให้ความสำคัญกับรางวัล เอ่อ กับรางวัล Golden Rooster Award เป็นอย่างมาก แล้วก็ทุกคนต่างก็ไม่พอใจนะคะ ที่ไม่มีชื่อของคุณหยางมี่ในการที่แบบได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลค่ะ แฟนคลับตัวยงของหยางมี่คนหนึ่งโพสต์ข้อความระบุว่าเธอน่ะเป็นแฟนคลับของหยางมี่มาหลายปีแล้วนะ และสิ่งที่เรียกว่ากลุ่ม Connection นั้นก็แน่นอนว่าเป็นของทีมงานของหยางมี่อยู่แล้ว การจะสนิทกับหยางมี่ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หากไม่ใช่เพราะความไม่พอใจที่หยางมี่ถูกเปิดเผยมาตั้งแต่เนิ่นๆว่าทำไมเธอถึงออกจากกลุ่ม Connection นี้ไปนะคะ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าทำไมเหล่าคนดังถึงให้ความสำคัญกับรางวัล Golden Rooster Award เป็นอย่างมากค่ะ เพราะเมื่อเทียบกับรางวัลนะคะ Golden Eagle Award แล้วก็ถือว่ารางวัล Golden Rooster Award กลับมีเกียรติแล้วก็น่ายกย่องมากกว่าซะอีกนะคะ แต่ว่าแอดหวานวงเล็บไว้ แอดหวานวงเล็บว่านี้เป็นความคิดของบล็อกเกอร์ท่านนี้นะคะ รางวัล Golden Rooster Award นั้นซึ่งจัดโดยสมาคมภาพยนตร์จีนและสหพันธ์วรรณกรรมและศิลปะแห่งประเทศจีนก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถือเป็นรางวัลภาพยนตร์ที่ทรงอิทธิพลแล้วก็น่าเชื่อถือที่สุดในเทศกาลภาพยนตร์จีนค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในสามรางวัลภาพยนตร์จีนที่สำคัญนะคะ ก็ที่รู้จักกันดีว่าสามรางวัลทองคำนั่นเอง ร่วมกับรางวัลภาพยนตร์ฮ่องกง แล้วก็รางวัล Golden Horse Award นะคะ ชื่อเสียงแล้วก็อิทธิพลอันสูงส่งของรางวัลนี้ก็ส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ทำให้ได้รับการยกย่องจากผู้สร้างภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผมค่ะ ผมก็คือบล็อกเกอร์นะคะ ผมไม่สงสัยในความน่าเชื่อถือของรางวัล Golden Rooster Award เลย รางวัลบางรางวัลในวงการบันเทิงนั้นมีแนวทางแบบที่ใครก็ได้ที่ยอมมอบรางวัลให้นะคะ แต่นี่ไม่ใช่สไตล์ของรางวัล Golden Rooster Award อย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลเท่านั้นเนี่ย ตั้งแต่การได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงไปจนถึงการขึ้นรับรางวัล นักแสดงต้องอาศัยทั้งพรสวรรค์นะคะ แล้วก็โชคค่ะ อย่างที่หนีผิงเองก็เคยกล่าวเอาไว้ บางครั้งอาจได้คะแนนเสียงเพียงหนึ่งเสียง แล้วก็คะแนนเสียงนั้นก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แล้วก็ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกด้วย การสนทนาต่อไปนี้จะไม่พูดถึงเรื่องการแสดงนะคะของหยางมี่และจ้าวลี่อิงเพราะว่าทั้งคู่มีพรสวรรค์ไม่แพ้นักแสดงคนอื่นๆ ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมาเล่นเกมสนุกๆกัน แล้วก็วิเคราะห์กันว่าหยางมี่แล้วก็จ้าวลี่อิงนั้นพลาดตรงไหนไปบ้าง ตั้งแต่ผลงานภาพยนตร์ไปจนถึงผลงานที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลก็คือไม่ไม่มีชื่อนะคะบล็อกเกอร์คนนี้แสดงความคิดเห็นว่านักแสดงทั้งสองเนี่ยต่างก็แข่งขันกันเพื่อชิงรางวัลดังคำกล่าวที่ว่าถ้ามีวันแสดงก็ต้องมีโอกาสได้รางวัลนะคะสำหรับภาพยนตร์ที่ผ่านเกณฑ์ของรางวัล Golden Rooster Award การเข้าร่วมนะเข้าร่วมถือเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะการได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงอาจจะเพิ่มคุณค่าให้กับภาพยนตร์แล้วก็ส่งเสริมทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดง การชนะรางวัลเปิดโอกาสนะคะให้ของเงินสนับสนุนที่เพิ่มขึ้นได้ แล้วก็นับตั้งแต่ส่งผลงานจนถึงวันที่ชนะรางวัลเนี่ยบริษัทภาพยนตร์ก็จะไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆนะ ขั้นตอนแรกของการแข่งขันคือภาพยนตร์ต้องผ่านเกณฑ์การเข้าร่วมก่อนค่ะ เกณฑ์คุณสมบัติของรางวัล Golden Rooster Award ประจำปีนี้ก็คือ ภาพยนตร์ที่ได้รับใบอนุญาตฉาย สาธารณะที่ออกโดยสำนักงานบริหารสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุภาพยนตร์และโทรทัศน์แห่งรัฐ ระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ข้อกำหนดด้านการผลิตมีขอบเขตกว้างนะคะ เป็นภาพยนตร์จากฮ่องกง มาเก๊า และไต้หวันได้ รวมถึงการผลิตนะคะ ระหว่างจีนแล้วก็ต่างประเทศเองก็มี คือจีนร่วมกับต่างประเทศก็มีสิทธิ์เข้ามาชิงรางวัลนี้นะคะ นักแสดงจะต้องมีสัญชาติจีนค่ะ รวมทั้งจีนฮ่องกง จีนมาเก๊า และจีนไต้หวันได้หมดนะคะที่จริงแล้วเพียงประเด็นเดียวนี้ก็เป็นคำตอบครึ่งหนึ่งแล้ว แฟนๆหลายคนเนี่ยสนับสนุนหยางมี่โดยกล่าวว่าการแสดงของเธอนะคะ ในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเนาะ The Source Garden Alley นะคะ Mystery Case เนี่ย เธอยอดเยี่ยมมาก แต่เธอไม่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้รับการพิจารณาเข้าชิงไง ดังนั้นดาราก็เลยไม่ได้เข้าชิงกล่าวอีกในหนึ่งก็คือทั้งภาพยนตร์และหยางมี่ไม่มีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงค่ะ ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องซุยซุยผิงอันนะคะ ที่ทำให้ต้วนอ้าวจวนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเป็นนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเนี่ย ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เข้าฉายแต่ว่ามีรายชื่อก็เพราะว่าได้รับใบอนุญาตแล้วนั่นเองภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ แต่ว่าภาพยนตร์ของคุณหยางมี่นั้นไม่ได้รับใบอนุญาตภายในระยะเวลาที่กำหนดเมื่อกี้ที่เดือนมิถุนาของปีที่แล้วนะคะ มาจนถึงมิถุนาของปีนี้ คือมันไม่ได้อยู่ในกรอบเวลานี้นี่เองค่ะ ก็สรุปในเคสของคุณหยางมี่ก็คือภาพยนตร์นะคะ ไม่ได้รับการพิจารณาในรางวัลในครั้งนี้ดังนั้นแล้วเหล่าบรรดานักแสดงก็เลยไม่ได้รับการเสนอชื่อด้วย เช่นเดียวกับภาพยนตร์นั่นเองนะคะการที่ภาพยนตร์ไม่ได้รับการเสนอชื่อ ดาราก็ไม่ได้รับการเสนอชื่อค่ะ ซึ่งมาเป็นเคสใกล้เคียงกันกับคุณจ้าวลี่อิงนะคะ จ้าวลี่อิงมีภาพยนตร์จีนเนาะเซียวเหยียนฮาร์ทนะคะ เรื่องนี้เนี่ยใบอนุญาตเลขที่ในใบอนุญาตที่ปรากฏคือ สองพันยี่สิบสี่ขีดหนึ่งแปดศูนย์ ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งนะคะก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลเพราะว่าไม่ได้อยู่ในกรอบเวลานั่นเองค่ะ โอ้เอาก็เราทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะแล้วก็บล็อกเกอร์ท่านนี้ก็ยังเสริมให้นะคะว่าจริงๆมันมีซีรีส์เรื่องหนึ่ง เอ่อ ชื่อว่าลิ้นจี่นะคะ ลิ้นฉี่ ลิ้นฉี่ of ชางอัน เรื่องนี้คุณหยางมี่แสดงแล้วก็เป็น เอ่อ เป็นภาพยนตร์ที่ได้เข้ามามีชื่อเสนอชื่อในรางวัลไอ้นี่ด้วย Golden Rooster Award ด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่อง เอ่อ ลิ้นฉี่ of ชางอันเนี่ย คือคุณหยางมี่เล่นนิดเดียวนะคะ ก็คือมาเป็น ภรรยาเนาะของตัวพระเอกในเรื่องนี้ของเรื่องลิ้นฉี่ออฟฉางอัน คือบทนิดเดียวนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ได้มีชื่อเข้าชิงสมทบด้วย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนั่นเองค่ะ เออ ก็ดีเนาะมีคนมาวิเคราะห์ให้พวกเราฟังนะคะรางวัล Golden Rooster Award นะคะ ยังคงรักษาความน่าเชื่อถือมาหลายปี ด้วยกระบวนการเสนอชื่อแล้วก็การคัดเลือกที่เข้มงวดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพแล้วก็มีความยุติธรรมเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ณ จุดนี้ก็สรุปได้นะคะ ดังนี้ก็คือรายการรายการของรางวัล Golden Rooster Award นั้นยกย่องภาพยนตร์ แล้วก็นักแสดงที่โดดเด่นนะคะ โดยมีกรอบของวัตถุประสงค์แล้วก็หลักการของการคัดเลือกอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ แล้วก็รางวัลก็คือการแสดงให้เห็นถึงผลงานของพวกเขา ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่านักแสดงที่ไม่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง หรือว่าได้รับรางวัลที่ไม่ได้รับรางวัลเนี่ยจะด้อยกว่าอะไรเนี่ย พวกเขาล้วนยอดเยี่ยมนะคะ อย่างที่คุณหนีผิงเคยพูดไว้ว่าพวกเขาแค่ขาดโชคไปนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ นี่ก็จบบทความข่าวไปนะคะ เอาละค่ะ ก็ก็ดีเนาะที่ได้รู้นะคะ ก็มีการคัดเลือกคัดกรองอย่างเข้มงวดตรงไปตามกฎ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบเป๊ะๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ รู้ไว้ใช้ว่าละกันนะคะ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ